Time is unforgiving. I know our love will linger on for eternity.
ดูแลไปทั้งหกข้อเนี่ยมีประโยชน์อย่างไรบ้างนะประโยชน์ของการดูแลรักษาคอมพิวเตอร์มีอะไรบ้าง คุณครูสรุปมาให้นักเรียนนั้นสี่ข้อด้วยกันนะครับสี่ข้อด้วยกัน อ่ะบันทึกหัวข้อลงไปก่อน ไม่ใช่ว่าคุณครูสั่งให้นักเรียนดูแลก็ดูแลนะโดยที่ไม่ทราบว่ามันมีประโยชน์อะไรบ้าง นะประโยชน์ของการดูแลรักษาคอมพิวเตอร์มี อยู่ด้วยกันสี่ข้อคุณครูสรุปมาให้สี่ข้อด้วยกัน อ่ะบันทึกลงไปก่อนครับว่องไว ไวเลยลูก เราเหลือเวลาเรียนอีก ยี่สิบวันแต่คอมพิวเตอร์ของเราเหลืออีกกี่กี่ครั้งลูก กี่ครั้งครับ อ่าถ้ารวมวันนี้ก็สี่ครั้ง นะ สี่ครั้งน่าจะสี่ครั้ง หรือห้าไม่แน่ใจ อ่าใช่น่าจะประมาณสี่ไม่เกินห้านะครับเพราะว่ารู้สึกว่าจะมีจะเหลือจะเหลือการดูแลรักษาอุปกรณ์ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์และจะเหลือการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับ การใช้งานอินเทอร์เน็ตแล้วก็จะมีในส่วนของการสรุปและทบทวน นะครับสรุปและทบทวน เหลือเท่านี้นะครับ เวลาหมดไปไวไหมลูกเร็วไหม พอปีใหม่แล้วเนี่ยวันนี้แป๊บเดียวเริ่มเดือนใหม่แล้ว ใช่ไหม แป๊บเดียวเองใช่ไหมครับเวลาหมดไปไว ฉะนั้นเราก็ต้อง ควรที่จะขยันให้มากขึ้นแล้วนะครับ ประโยชน์ของการดูแลรักษาคอมพิวเตอร์ ประโยชน์ของการดูแลรักษาคอมพิวเตอร์หนึ่ง เพื่อยืดอายุการใช้งานของคอมพิวเตอร์ นะครับเพื่อยืดอายุการใช้งานของคอมพิวเตอร์ ในภาพมีเด็ก เด็กขนาดนี้เล่นคอมพิวเตอร์เป็นไหม ไม่เป็นนะลูกไม่เป็นนะตรงนี้เขาถ่ายไว้ อ่าให้สวยๆเท่านั้นเองแต่จริงๆแล้วก็ไม่ควรนะอย่าปล่อยให้เด็ก หรือให้เด็กเล็กๆเนี่ยใช้งานคอมพิวเตอร์แบบนี้ นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเสียหายเดี๋ยวพังได้นะครับเพราะว่าเพราะว่าเด็กขนาดนี้นะ ไม่มีการใช้งานคอมพิวเตอร์อย่างเบามือแน่นอนปุ้งปังปังปังเรียบร้อยนะครับหน้าจอแตกนะนำขวดนมมาตีหน้าจอยุ่งอีก นะครับอ่า นี่คือประโยชน์ข้อที่หนึ่งเพื่อยืดอายุการใช้งานของคอมพิวเตอร์ นักเรียนจดบันทึกสั้นๆก็ได้ครับเพื่อยืดอายุการใช้งาน หนังสือสมุดที่คุณครูให้นักเรียนบันทึกนะมีคะแนนสิบคะแนนด้วยนะครับ มีคะแนนสิบคะแนนด้วยนะครับ ใครที่เป็นใบปลิวนะหรือกระดาษเปล่าๆเนี่ยลืมนำสมุดมาหรือ สมุดหายไปหรือจำไม่ได้วางไว้ไหนเนี่ย หากระดาษมาบันทึกด้วยนะพอบันทึกเรียบร้อยแล้วก็นำไปติดหรือไปปะลงยังสมุดเดิมที่นักเรียนเจอหรือลืมเอามานะครับไม่ต้องไปลอกใหม่ นำกระดาษไปแปะหรือนำ แม็กไปเย็บก็ได้นะไม่เป็นไร มาแสดงถึงว่านักเรียนมีความรับผิดชอบนะครับไม่ใช่ให้ปล่อยเลยตามเลยไปวันๆนะ อ่ะต่อไปข้อที่สอง ข้อที่สองประโยชน์ของการดูแลรักษาคอมพิวเตอร์ข้อที่สองก็คือ เพื่อไม่ให้สิ้นเปลืองในการต้องซื้ออุปกรณ์ใหม่นั่นเอง นะหลายๆครั้งเนี่ย หลายๆครั้งเวลาที่คุณครูมาสอนนักเรียนเนี่ย ทุกหลายๆครั้งหรือแทบทุกครั้งเลยคุณครูจะต้องได้ยินเสียงเมาส์หล่นแก๊ก ตรงนี้แก๊กตรงนั้นแก๊กเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นนะหล่นครั้งเดียวมันไม่เป็นไรหรอกลูกนะแต่ถ้าหล่นหลายครั้งเนี่ย เรียบร้อยนะครับ อาจจะไม่เป็นไรข้างนอกแต่ข้างในเรียบร้อยไปแล้ว นะคลิกไม่ได้คลิกซ้ายกลายเป็นคลิกขวาคลิกขวากลายเป็นคลิกซ้ายอ่าหรือกดอะไรหรือคลิกอะไรไม่ได้เลยก็เรียบร้อยเหมือนกัน นะครับฉะนั้นนักเรียนก็จะต้องดูแล เพื่อที่จะไม่ให้สิ้นเปลืองในการต้องซื้ออุปกรณ์ใหม่ ยกตัวอย่างเช่นเมาส์เนี่ยราคามันอาจจะไม่แพงก็จริงแต่ราคาสำหรับมันอาจจะแพงสำหรับนักเรียน นะครับใช่ไหมอาจจะแพงสำหรับนักเรียนเมาส์เนี่ย ตัวหนึ่งหรืออ่าตัวหนึ่งหรืออันหนึ่งเนี่ย ก็น่าจะประมาณสองร้อยนะไม่เกินสองร้อย แบบดีๆเลยนะไม่เกินสองร้อยแต่มันเป็นไงลูกมันแพงสำหรับนักเรียนไหม แพงนะเพราะนักเรียนยังหาเงินด้วยตัวเองไม่ได้ นะครับต้องขอคุณพ่อคุณแม่แล้วกว่าจะได้บางทีสองร้อยเนี่ยค่าแรงคุณพ่อคุณแม่วันหนึ่ง นะ วันหนึ่งหรือครึ่งวัน คุณพ่อคุณแม่ทำงานตั้งแต่เช้ายันเที่ยง นะเรียบร้อยไปแล้วสำหรับเมาส์หนึ่งตัวเหนื่อยแทบตาย ได้เมาส์ตัวเดียวแทนที่จะเก็บไว้ให้เธอไปเรียนหนังสือไปซื้อของใช่ไหมฉะนั้นต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ต่อไปข้อที่สาม ข้อที่สามเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ข้อมูลที่สำคัญสำคัญเสียหายนะบางครั้งเนี่ยเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยนักเรียนใช้คนเดียวไหมครับไม่นะพี่เราก็ใช้น้องเราก็ใช้คุณพ่อใช้คุณแม่ใช้บางทีงานของคุณพ่อก็ไปอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์
เราก็ไปลบของพ่อ
ใช่บางทีเราก็เผลอไปลบ ลบแล้วเป็นไงเรียบร้อยเลยงานหาย
พ่อตี
โดนลำบากโดนคุณพ่อดุอีกนะโดนคุณแม่ดุอีกฉะนั้นควรที่จะระมัดระวังนะไม่ใช่ว่าพอถึงวันเสาร์อาทิตย์ปั๊บโอ้โหเปิดคอมพิวเตอร์เล่นตั้งแต่แปดโมงเช้าดูการ์ตูนโมเดิร์นไนน์ไปด้วย นะแล้วก็ยาวเลยไปถึงทุ่มสองทุ่มสามทุ่ม นะเรียบร้อยเลย นะพังเหมือนกันคอมพิวเตอร์ใช้งานเยอะๆก็พังนะครับ อ่า สมัยนี้นะนักเรียนมีความสามารถเยอะ นะ พอเช้าตื่นขึ้นมาปั๊บยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์และอัปเดต Facebook ก่อนเอ๊ะใครมาเม้นเราบ้าง ใช่ไหมพอใช้ Facebook เสร็จการ์ตูนมาแล้วช่องเก้าการ์ตูนมาอ่ะดูโดเรมอนก่อน ใช่ไหมดูโดเรมอนไปด้วยใช้งานคอมพิวเตอร์ไปด้วยเอาหิวแล้ว พอเก้าโมงหิวเอาข้าวมากินหน้าคอมอีกใช่ไหมครับกว่าจะไปอาบน้ำนู่นตอนไหนลูก เที่ยงนู่น เที่ยงบ่ายโมงนู่น ใช่ไหม ไม่ควรนะครับไม่ควร สมัยนี้มีอะไรให้นักเรียนนั้นได้เล่นเยอะนะครับแต่ควรที่จะแยกแยะให้ดีนะแยกแยะให้ดี นะไม่ทันอะไรได้ยินเสียงเมาส์หล่นแก๊กลงมาแล้ว นะวันนี้ไม่ได้ใช้งานคอมพิวเตอร์ด้วยเมาส์หล่นและแก๊ก กำลังบอกให้ระมัดระวัง ต่อไปครับข้อที่สี่ ข้อที่สี่เพื่อที่จะป้องกันอันตรายที่เกิดจากอุปกรณ์ชำรุดเช่นไฟดูดเห็นไหม ในการ์ตูนเนี่ยมันยังดูตลกนะลูกแต่เรื่องจริงเป็นไงครับเรื่องจริงนี่ตลกไม่ออกนะขำไม่ได้เลยทีนี้ นะใช่ ถ้าโดนไฟดูดขั้นรุนแรงเนี่ยเรียบร้อยเลยนะครับ นะนอนโรงพยาบาลเป็นเดือนเผลอๆเสียชีวิตได้ฉะนั้นควรที่จะระมัดระวังเห็นไหมครับประโยชน์ที่ได้จากการดูแลรักษาคอมพิวเตอร์เนี่ยเยอะมากนะ ข้อที่สี่เนี่ยเป็นข้อที่สำคัญเลยป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นจากอุปกรณ์ชำรุด นะอย่างที่คุณครูเตือนไปว่าอย่าไปดึงปลั๊กออกนะครับอย่าไปดึง อย่าหรืออย่าไปกระชาก ปลั๊กไฟแรงๆ กระชากครั้งแรกอาจจะไม่เป็นไรพอครั้งที่สามครั้งที่ห้าครั้งที่หกครั้งที่สิบเรียบร้อยพอครั้งที่สิบบางครั้งมันขาดหน่อยเดียว ตรงขั้วมันขาดนิดนึงแล้วเราเอามือไปจับเป็นไงครับดูดนะ เอามือไปจับเสียบใหม่ดูดนะครับระวังระวัง อันนี้คือสี่ข้อนะครับนี่คือสี่ข้อที่เป็นประโยชน์นะครับที่เป็นประโยชน์ของการดูแลรักษาคอมพิวเตอร์ ตอนนี้เรามาถึงหัวข้อสุดท้ายแล้วครับ หัวข้อสุดท้าย หัวข้อสุดท้ายก็คือในส่วนของสาเหตุความเสียหายของคอมพิวเตอร์ อะไร